เอ๊อยู่ไหนนะ เมื่อเช้ายังเห็นอยู่บนโต๊ะเลยนี่
บีมเดี๋ยว คุณแม่โทรมา ฮัลโหลครับคุณแม่
เดี๋ยว เมื่อเช้าหนูมาหาแม่ เห็น Mastercard ของแม่หรือเปล่า
เห็นครับแม่
เดี๋ยวเห็นอยู่ไหนลูก
ก็อยู่กับผมไงล่ะครับคุณแม่ วันนี้ผมจะพาบีมไปดูคฤหาสน์ก็เลยต้องใช้เงินนะครับคุณแม่
เดี๋ยว นั่นมัน Mastercard ของบริษัทนะลูก ในนั้นมีเงินเกือบ20 ล้านเลยนะ
โอ้โห ผิดคาด ผมนึกว่ามีแค่10 ล้าน ขอบคุณนะครับคุณแม่
เดียว เดียว
บีมเรารวยแล้ว ไปดูคฤหาสน์กัน
ไปค่ะพี่เดี่ยว
แม่ลูกคนนี้
What? What are you doing?
ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันมาดูบ้านโครงการ LKT
โหยฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องด้วย เก่งจังเลย แต่ฉันจะบอกว่าบ้านโครงการ LKT เหลือหลังสุดท้ายที่เป็นคฤหาสน์ราคา 30 ล้าน
ใช่ครับ หลังนั้นแหละครับที่เรามาติดต่อ
โทษนะคะ ออยไม่อยากจะดูถูกพวกคุณหรอกนะคะ แต่จะซื้อบ้านราคานี้คงต้องประเมินตัวเองก่อนนะคะ ว่าศักยภาพของเรามีพอจะผ่อนค่างวดหรือเปล่า
ขอโทษนะครับ ผมซื้อเงินสดครับ
ฮะ
ใช่ค่ะ สรุปไม่ขายใช่ไหมคะ ฉันจะได้โทรไปซื้อโดยตรงกับเจ้าของโครงการ
ค่ะค่ะค่ะขายค่ะขาย ฉันนั่งด้านนี้ก่อนค่ะ วันมันมีพวกบ้านนอกสองคนอ้างว่ารู้จักเจ้าของโครงการด้วย อุ๊ย มันได้ยินแล้ว แค่นี้ก่อนนะ
ไปเร็วบีมเดี๋ยวมีคนตัดหน้าเรา
อ้าวสวัสดีค่ะคุณลูกค้า มาดูบ้านเหรอคะ
ใช่ครับ
คฤหาสน์30 ล้านยังอยู่ไหมคะ
ยังอยู่ค่ะ พร้อมปล่อยให้คุณลูกค้าเป็นเจ้าของเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ฉันมาติดต่อก่อนนะคะ
แต่คุณลูกค้าสองท่านนี้เหมาะสมกว่าค่ะ
ออม
พี่เดียว
พี่เดี่ยว นั่นมันแฟนเก่าพี่เดี่ยวที่พี่เคยเห็นในรูปนี่
ขอโทษนะคะ ตามมารยาทแล้ว คนที่มาก่อนก็ต้องมีสิทธิ์ก่อนไม่ใช่เหรอคะ
คือ แต่ฉันว่าไม่ใช่ นี่มันยุค millennial ยุคที่ความเหมาะสมอยู่เหนือความถูกต้อง ยุคที่คนรวยอยู่เหนือคนจน
ตรรกะห่วย พูดเอาดีเข้าตัว สร้างบรรทัดฐานให้สังคมบิดเบี้ยว พวกคุณมันก็แค่กบอยู่ในกะลา ที่พอมีเงินพอกตัวหน่อย ก็คิดว่าตัวเองใหญ่ครับฟ้า
แกกล้าว่าฉันเหรอ
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆอย่าเพิ่งทะเลาะกัน ออยว่าเราหาทางออกร่วมกันดีกว่าค่ะ
จะหาทางออกร่วมกันยังไง ฉันจะเอาคฤหาสน์โครงการนี้ ถ้าไม่ได้ ฉันไม่ยอม
ฉันก็ไม่ยอม ฉันมีสิทธิ์ก่อน เพราะฉันมาก่อน
ก็ได้ เรามาวัดกัน ใครโอนค่าทำสัญญาและค่ามัดจำก่อน ก็ได้คฤหาสน์30 ล้านไป แต่ถ้าพวกเธอไม่มีปัญญา พวกเธอต้องคลานสี่ขาออกไปจากที่นี่
ค่าทำสัญญาบวกค่ามัดจำอยู่ที่ประมาณ10 ล้านบาทค่ะ
10 ล้าน เสื้อยืดกางเกงยีนมันจะเอาเงิน10 ล้านมาจากที่ไหน ใช่ไหมที่รัก
ได้ แล้วพวกเธอล่ะ มีเงินทำสัญญาหรือเปล่า หรือแค่แต่งตัวดี แต่ข้างในว่างเปล่า
ออมคบกับคนจนๆ ปากคอเลยเลาะร้ายขนาดนี้เลยเหรอ
ขอเอกสารสัญญาด้วยครับ
ได้ค่ะ
เอามาให้ฉันชุดหนึ่งด้วย
ได้ค่ะได้ค่ะ อย่าลืมเซ็นรับรองหน้าสุดท้ายด้วยนะคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
ฉันก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
ได้ค่ะ เซ็นเอกสารเสร็จแล้วต่อไปก็ชำระเงินได้เลยค่ะ
ต้องชำระวันนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่เดียว ทำไม นี่อย่าบอกนะว่าไม่มีเงินอ่ะ
คือ
นี่ครับ
นี่ค่ะ
หุยนี่สิคนรวยของแท้
เดี๋ยวพวกเราคอยดูคนบางคนมันจะเดินสีขานะ
นี่
อะไร
ถ้าเกิดบัตรพวกเธอไม่ผ่าน แล้วบัตรฉันผ่าน พวกเธอต้องคลานสี่ขาออกไปจากที่นี่นะ
ได้ เพราะในบัตรของฉัน มีเงินอยู่เกือบ 20 ล้าน ทำไมมันจะไม่ผ่าน พวกเธอนั่นแหละ เตรียมคานสี่ขาได้เลย
ขอโทษนะคะ บัตรคุณรูดไม่ได้ค่ะ ติดการยืนยันตัวตนค่ะ
เป็นไปได้ยังไง
พี่เดียว แบบนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวจะขายขี้หน้าพวกมัน
ฮัลโหลเดียวว่าไงลูก อย่าใช้เงินหมดนะมันเป็นเงินของบริษัท
ผมยังไม่ได้ใช้สักบาทเลยครับคุณแม่ บัตรต้องยืนยันตัวตน คุณแม่ปลดล็อกให้ผมหน่อยสิครับ
ได้ลูกไม่มีปัญหาอยู่แล้วเดี๋ยวลูกรักของแม่
ขอบคุณครับคุณแม่
รหัสถูกปลดล็อกแล้วค่ะ เดี๋ยวออยรูดให้นะคะ
พี่มิว
ฮัลโหลคุณวัน ช่วยระงับบัตรมาสเตอร์ 404A ของบริษัทให้ผมหน่อยสิ ขอบคุณครับ เรียบร้อยแล้วออม
ขอโทษนะคะ
เป็นไปไม่ได้ เครื่องเสียหรือเปล่า
ไม่เสียนะคะ เพราะฉันกดตั้งสองรอบเลยค่ะ
นี่เขาไม่ผ่านก็ถึงตาผมแล้วนะ
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกบีม เครื่องมันมีปัญหา ยังไงมันก็รูดไม่ผ่านอยู่แล้ว
ถึงมันจะผ่าน มันก็ไม่มีเงินอยู่ดี
ผ่าน มีเงินด้วย ขอเชิญมากดรหัสยืนยันด้วยค่ะ
ได้ครับ
พี่เดียว
หยุดนะ ฉันไม่มีวันยอมแพ้คนอย่างแกหรอก ไอ้ไส้เดือน
ฮัลโหลเดียวแม่ยืนยันตัวตนไปแล้วไงลูก อะไรนะบัตรโดนอายัด
ใช่ครับคุณแม่ ตอนนี้ผมกำลังโดนพวกมันรังแก
ฮะ มารังแกลูกแม่เหรอหนูรออยู่นั่นแหละเดี๋ยวแม่จะรีบไป
ครับคุณแม่ แม่ฉันมาแล้ว ถ้าแม่ฉันมา แกก็อย่าหนีก็แล้วกัน
ไหนไหนให้มารังแกลูกฉันเข้าแถวมาเดี๋ยวนี้ฉันจะตบให้คว่ำเลย
นั่นครับคุณแม่ พวกมันอยู่นั่น
พวกแกเองเหรอ
สวัสดีครับคุณจุ๋ม
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นอะไรครับคุณแม่
ประธานบริษัทแม่ ท่านประธานผมขอโทษครับท่านประธานผมขอโทษดิฉันต้องขอโทษแทนลูกชายดิฉันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ หนูขอโทษค่ะ
เอาเงินบริษัทไปให้คนอื่น ถือว่ายักยอกทรัพย์ จะลาออกเอง หรือให้ผมพาตำรวจมาจับ
ลาออกค่ะลาออก แต่เดี๋ยวแกนี่กลับมาเดี๋ยวนี้แกทำให้แม่ต้องตกงานไปไปอย่างนี้เลย
เออไม่ทราบว่าจะยืนยันรหัสเลยไหมคะ
ไม่ละ พรุ่งนี้ฉันจะเข้าไปซื้อกับเจ้าของโครงการ และรายงานเรื่องทั้งหมดให้เขาทราบ
ไม่นะคะ แบบนี้หนูก็ตกงานนะสิคะ หนูขอโทษค่ะท่านประธาน หนูขอโทษค่ะโอ๊ย ทำยังไงดีอะ
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคน อย่าเนรคุณคน
อย่ามาจับหนู หนูไม่ชอบให้ใครมาแตะ อย่ามาของแวะ หนูไม่ชอบให้ใครเข้าใกล้ หนูเป็นฮิปโปแต่ว่าหนูตัวไม่ใหญ่ น่ารักโดนใจใครต่อใครเรียกหนูหมูเด้ง